สวัสดีครับพบกับพี่ตั้มอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับพามาเที่ยวร้านกาแฟกินกาแฟกันบ้างนะครับพี่ตั้มประเวศคอฟฟี่วันนี้พามาร้านดอยช้างเว้ยนะที่วัดบางพลีนะครับที่สมุทรปราการนะครับแถวบ้านพี่ตั้มนี่แหละกิ่งแก้วนะครับใครที่มาไหว้หลวงพ่อโตนะครับพี่ตั้มเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักร้านนี้ดีพอสมควรนะครับเป็นร้านกาแฟสดรู้สึกว่าร้านกาแฟมากมายเยอะเอาเป็นว่าเยอะร้านน้ำเราก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าร้านกาแฟสดเนี่ยรู้สึกจะมีที่นี่ที่เดียวเลยนะดอยช้างนะครับวันนี้ก็ลองพามากินดูแก้วใหญ่สะใจราคาเป็นมิตรมากๆราคาสี่สิบห้าบาทนะโอ้โหลองคิดดูนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มไล่เรียงเมนูสี่สิบห้าบาทให้ฟังนะครับก็มีตั้งแต่อ่าอเมริกาโน่นะครับเอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้คาปูเฮ้ยสี่สิบห้าบาทหมดเลยนะครับคือเขาขายเท่ากันอันนี้พี่ตั้มรู้สึกว่าเออเขาให้ใจเรามากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเราทำร้านกาแฟก็รู้อยู่แล้วนะครับวัตถุดิบเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงในแต่ละตัวยิ่งยิ่งถ้าเป็นเมนูที่มันรังสรรค์ด้วยวัตถุดิบที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างมอคค่าคาปูใช่ไหมฮะมันจะมีทั้งโกโก้มีทั้งฟองนมอะไรพวกนี้แต่เขาก็ขายในราคาเท่ากันกับตัวอเมริกาโน่เว้ยนะพี่ตั้มงงมากเลยนะครับพี่ตั้มเคยซื้ออเมริกาโน่ร้านเขานะครับคือกาแฟใช่ไหมเรารู้อยู่คือใส่กับน้ำเนี่ยแค่นั้นเลยนะครับวัตถุดิบแค่นั้นสี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะครับก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่ว่าถ้าสั่งเป็นเอสเปรสโซ่หรือว่าคาปูนี่มีฟองนมให้อีกด้วยสี่สิบห้าบาทไม่เพิ่มราคาเว้ยเฮ้ยแต่ที่พี่ตั้มแอบเห็นจะมีเมนูอื่นๆนอกจากอเมริกาโน่นะครับซึ่งวันนี้นะครับ พี่ตั้มก็เลยลองสั่งเป็นคาปูชิโน่มาบ้างนะครับลองดูนะครับแม่ต้นทุนก็จะแพงกว่าอเมริกาโน่นะอ่ะก็ลองดูนะครับเออลองกินดูนะครับรสชาติของที่เนี่ยนะครับความเด่นของเขาคือตัวกาแฟเนี่ยจะเป็นจะเป็นกาแฟที่เขาบอกว่าไม่แน่ใจนะครับเป็นกาแฟของดอยช้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ร้านชื่อดอยช้างนะครับคือเท่าที่เท่าที่กินเนี่ยจะเป็นรสชาติกาแฟแบบอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีความเป็นเอ่อกาแฟที่มี body เข้ม ประมาณหนึ่งนะครับมีความแบบพุ่งทะยานสูงพอสมควรเลยนะครับกินแล้วแบบตื่นเลยนะแต่ว่ามันจะมี ข้อเสียอยู่เล็กๆคือพี่ตั้มไม่ไม่บอกว่าเป็นข้อเสียดีกว่านะครับแล้วแต่คนชอบนะครับกาแฟเนี่ยเขาจะติดเปรี้ยวนะครับก็จะเป็นลักษณะเด่นของตัวอาราบิก้าที่ไม่ใช่คั่วเข้มนะครับเป็นน่าจะเป็นคั่วกลางค่อนเข้มนะที่ที่ร้านนี้เขาใช้นะครับแล้วก็เป็นเพียงเมล็ดเดียวนะครับเราเลือกเมล็ดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครกินเมกาโน่พี่ตั้มว่าก็โอเคอยู่นะคือกำลังดีนะครับแต่ว่าพอเป็นกาแฟนมเนี่ยอาจจะ ความเข้มข้นความ body ของมันอาจจะไม่ได้หนักแน่นเท่านะครับรวมถึงมันมีความเปรี้ยวขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งวันนี้พี่ตั้มลองกินดูแล้วสำหรับใครที่ชอบกาแฟที่ติดเปรี้ยวหน่อยๆอันนี้ชอบเลยนะไม่รู้ว่าเกิดจากตัวกาแฟเองที่เป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบคั่วกลางค่อนเข้มตัวนี้หรืออาจจะเป็นที่ตัวนมก็ได้นะครับพี่ตั้มไม่ได้เห็นการปรุงนะครับแต่ว่าอันนี้คือมโนเองนะ คือนมบางประเภทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมข้นหวานนมข้นจืดนะครับโดยเฉพาะนมข้นจืดบางยี่ห้อเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ออกเปรี้ยวนะสำหรับใครที่ไม่อยากให้เมนูร้านกาแฟเปรี้ยวเนี่ยลองติดตามพี่ตั้มดูนะครับคือพอไปใส่แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากาแฟแก้วนี้นะครับมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะทำให้บางทีเนี่ยคนที่ไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวเวลากินเมนูพวกนี้คาปูชิโน่หรือลาเต้อะไรเงี้ยอาจจะผิดหวังได้นะแต่นะครับเขามีลูกลูกค้าประจำเยอะนะเท่าที่พี่ตั้มสังเกตดูนั่งอยู่ประมาณห้านาทีสิบนาทีเท่านั้นแหละก็มีคนมาสั่งเอสเปรสโซ่เยอะมากนะครับคือเอสเปรสโซ่เนี่ยถ้าสั่งนะพี่ตั้มว่าอร่อยเลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะดึงน้ำอ่ะมาค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวเมนูคาปูชิโน่นะครับก็อาจจะทำให้กาแฟค่อนข้างเข้มขึ้นได้นะรวมถึงอาจจะเพิ่มช็อตของกาแฟก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับแต่เดี๋ยวคราวหลังจะลองไปแวะกินเอสเปรสโซ่นะครับว่าไอความเปรี้ยวเนี่ยมันจะหายไปไหมนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ไม่ดีนะคือกาแฟพี่ตั้มก็ทานเปรี้ยวอยู่นะโดยปกติพี่ตั้มก็ทานคั่วอ่อนด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับตัวอเมริกาโน่นะครับซึ่งร้านนี้พี่ตั้มเคยมาทานแล้วอเมริกาโน่เขาดีมากนะครับเพราะว่ามีรสชาติไม่ได้ขมอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่ขมตะพื้ตะพือนะครับมันก็จะมีรสชาติอื่นๆเข้ามามีมิติของรสชาติที่หลากหลายนะถ้าใครเห็นคลิปนี้และผ่านไปผ่านมาแถววัดหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะก็ลองไปทานดูนะครับร้านกาแฟเจ้านี้พี่ตั้มแนะนำนะครับรสชาติประมาณแบบนี้เลยนะใครชอบเข้มขมหน่อยไปเอสเปรสโซ่ไปอเมริกาโน่นะครับใครที่แบบว่ากินกาแฟแบบนุ่มๆนะครับติดเปรี้ยวได้นิดหน่อยนะก็อาจจะชอบกับเมนูลาเต้คาปูอะไรแบบนี้ได้นะครับโดยเฉพาะราคานี้ดีมากๆขายถูกกว่าพี่ตั้มอีกนะครับพี่ตั้มเห็นร้านกาแฟโดยปกตินี่ขายแพงกว่าพี่ตั้มทั้งนั้นนะครับร้อยละแปดสิบเก้าสิบนะครับแต่พี่ตั้มเพิ่งเจอนะครับมาที่นี่ก็กินทุกครั้งนะครับถ้ามีโอกาสได้ได้มาก็จะมาร้านนี้นะครับนะก็ลองไปทานกันดูนะครับสวัสดีครับขอขยายความคลิปนี้สักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ที่พี่ตั้มเรียกคำว่าเอสเปรสโซ่นะครับก็คือเอสเย็นที่พวกเราเรียกกันด้วยนะครับก็เมนูเดียวกันเนอะ